สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับผมมีคนขอผมมาหลายคนมากนะครับผมเกี่ยวกับ pre-order นะครับผม pre-order ของสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็เคย รีวิวในส่วนของของรางวัลไปแล้วนะครับผมแต่ว่า pre-order เนี่ยเราก็ยังไม่ได้พูดถึงกันเลยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงกันด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นสกินปืนนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะพิเศษมากๆแล้วก็เท่มากๆเลยนะครับผมคือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นปืน EVO นะครับผมเพราะว่ามันมีหลายปืนที่มันเป็นเซตเดียวกันนะครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับผมมันเป็นสกินปืนที่สามารถอัพเลเวลได้นั่นเองนะครับผมถ้าหากใครนะครับผมทันตู้สุ่มชุดชุดหนึ่งนะครับผมชุด Predator นะครับผมจะเป็นชุดที่สามารถอัพเลเวลได้ตามคิวของเรานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสกินปืนนะครับผมที่จะสามารถอัพเลเวลได้ด้วยนะครับผมจะมีเป็น AK47 แล้วก็ UMP นั่นเองนะครับผมลักษณะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมบอกได้เลยว่าโคตร rare มากๆสำหรับสกินปืนนี้นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงอะไรกันอีกล่ะ อีกเรื่องหนึ่งผมลืมเป็นชุดนะครับผมเป็นชุดที่อยู่ใน wallpaper นะครับผม wallpaper ที่ถ่ายตอนเซตของพี่ตูนนะครับผมหรือว่าเซตที่มีคาดคำว่าอธิวรานั่นเองก็คือเป็นชื่อพี่ตูนนั่นแหละนะครับผมเราจะมาพูดถึงอีก2ชุดที่ยังไม่ได้เข้ามาในเกมกันนะครับผมเป็นชุดที่อยู่ใน wallpaper ด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับผมทั้งหมด3เรื่องในวันนี้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมขอพูดถึงกิจกรรมในเซิร์ฟไทยก่อนนะครับผมก็จะมีเป็นชุด ราชันเจ้าสังเวียนเนี่ยเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่ตอนแรกผมเรียกมันว่าชุดเซตราชาฮิปฮอปนั่นเองนะครับผมลักษณะชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นกิจกรรมเสียตังค์นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมสำหรับใส่ฟรีนะครับผมเป็นกิจกรรมปืนโหดนั่นเองนะครับผมก็ของรางวัลแต่ละวันเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้เลยนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราลองมาเล่นกิจกรรมราชันเจ้าสังเวียนกันก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปอัปเดตนะครับผมในส่วนของสกินปืนที่สามารถอัพเลเวลได้นั่นเองนะครับผมมีแบบมีแถมด้วยนะครับผมเป็นท่าเรียกมังกรด้วยนะครับผมโคตรแบบโคตรโหดโคตรเท่ สกินปืนโคตรเท่ผมบอกเลยว่าเจ็บหนักแน่นอนนะครับผมสำหรับสกินปืน AK47 ตัวที่อัพเลเวลได้นั่นเองนะครับผมนะ โอเคตอนนี้เรายังไม่ได้เอ้ยมันขยับขึ้นไปทีละขั้นใช่ไหม ต้องหมุนอย่างน้อย1ครั้งนะครับผมถึงจะปลดล็อกขั้นถัดไปได้นะฮะแต่ละขั้นก็จะมี เหรียญให้เราแบบแตกต่างจำนวนกันไปนะครับผมนะมา ขั้นสุดท้ายก็ยังไงอ่ะขั้นสุดท้ายมันจะ แบบว่าโอกาสที่มันจะได้มันจะเยอะกว่านะครับผมนะเพราะว่ามันมีแค่3อันนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูโทเค็นกันก่อนดีกว่านะครับผมว่าสามารถนำไปแลกอะไรได้นะครับผมก็แลกได้ตามนี้เลย นะครับผมมีเป็นท่าทางด้วยนะครับผมมีเป็นกระเป๋าของฟรีต่างๆนะครับผมนะก็ชุดเซตประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาแลกเป็นชุดเซตผู้ชายนะครับผมแล้วก็เป็นชุดเซตราชันนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะฮะมามันได้เหรียญอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงนะฮะ <laughs> โอเค คือมันได้ซ้ำสามารถได้ซ้ำได้ด้วยนะผู้ชมคือแบบเอาเรื่องเหมือนกันนะอันนี้นะแพงเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ว่าโทเค็นเราก็สามารถนำไปแลกชุดแบบราชันเจ้าสังเวียนได้ด้วยนะครับผมนะ มาโอ้ไม่ออกเลยผู้ชม400ออกแต่แบบ150นะฮะ นี่เราสามารถแลกได้ไปในส่วนของตัวชุดเซตตัวนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะแลกไปเลยนะฮะ แลกไปเลยแล้วก็ชุดเซต ตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาแลกทีหลังนะครับผมเหมือนเป็นชุด ไอโคนิก้าย้อมสีนะครับผมนะเหมือนแบบไอโคนิก้าย้อมสีนะครับผมชุดเซตที่เราแลกไปเมื่อกี้นั่นเองโอเคเราได้เป็น packing cost มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาบอกว่าจะถูกส่งเข้าไปที่ห้องแต่งตัวเลยนะครับผมนะมันเข้ามาหรือยังครับเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตดูสักครู่นะครับผมว่ามันเข้าหรือยังนะฮะสำหรับเซตชุดเซตราชัน ตัวนี้นะครับผมก็น่าจะเข้าเลยนะครับผมตอนนี้นะ โอเคอยู่ในแพ็กเกจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมลักษณะชุดเซตก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับผมนะก็แยกได้ทั้งหมด5ชิ้นนะครับผมเหมือนที่เราเคยพูดกันไปเลยนั่นเอง นะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของชุดเซตตัวที่เราแลกมาในตอนแรกนะครับผมก็เป็นชุดเซตประมาณนี้นะครับผมเป็น ธีมเดียวกันนะครับผมธีมเดียวกันกับชุดเซตนี้เลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมออกแนวแบบชุดสายฟรีนะฮะแต่ก็เท่อยู่ถือว่าได้อยู่นะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยมีนวมห้อยด้วยนะฮะ <laughs> ใส่กระหมัดไฟค่อนข้างที่จะเข้ากันมากๆเลยนะครับผมก็ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงนะครับผมเกี่ยวกับในส่วนของตัว pre-order กันก่อนเลยนะครับผมก็ใกล้แล้วแหละนะครับผม3วันก่อนที่จะมีการเปลี่ยนสีขั้นสูงนะครับผมก็จะเป็นการยืนยันก็คือจะเป็นกล่องศพตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมเป็นกล่องศพ อียิปต์นะครับผมที่เป็นเหมาะกับ เป็นธีมเดียวกันกับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมสำหรับกล่องศพเนาะก็ค่อนข้างที่จะเฉยๆนะครับผมซีซั่นนี้ไม่ค่อยที่จะ pre-order มันไม่ค่อยที่น่าไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับผมเป็นกล่องศพเฉยๆนะครับผมแต่ถามว่า มัน rare ไหมนะครับผมมัน rare แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมสำหรับของ pre-order นั่นเองก็คือคาตานะ pre-order เนี่ย ซีซั่นซามูไรเนี่ยผมคิดว่าผมพลาดมากๆนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ pre-order ไปนั่นเองนะครับผมมันแบบมันพลาดแล้วมันพลาดเลยนะครับผมสำหรับ pre-order นั่นเองนะครับผมเนาะ ก็นั่นแหละนะครับผมเป็นในส่วนของ pre-order ที่หลายๆคนเนี่ยถามผมมาแบบเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงสกินปืนที่สามารถอัพเลเวลได้นั่นเองนะครับผมก็จะมีเป็น AK47 แล้วก็ปืน UMP นั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมและนี่ก็จะเป็นสกินปืนนะครับผมเป็นสกินปืน AK47 นะครับผมมังกรฟ้านะครับผมที่ สามารถอัพเลเวลได้นั่นเองนะครับผมนี่เป็นไง มังกรพ่นใส่เปลี่ยนร่างนะครับผมนี่โหโคตรเท่นะครับผมเวลายิงมีเอฟเฟกต์ด้วยเป็นไงอย่างแจ๋วนะครับผมแบบวิญญาณออกไปจากร่างเลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ จะเป็นหน้าต่างนะครับผมหน้าต่างที่แบบว่ามีการอัพเลเวลนั่นเองนะครับผมสัญลักษณ์ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์เอฟเฟกที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็จะมีเป็น skin นะครับผมมีเป็นเวลายิงนะครับผมเวลาอะไรเนี่ยปลายกระบอกปืนนะครับผมมีเป็นตอนตายของศัตรูนะครับผมแล้วก็มีเป็นท่าทางแล้วก็โชว์แบบเวลาขึ้นโชว์ขึ้นชื่ออะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเลเวลปืนนะครับผมที่ max แล้วนะครับผมหรือว่าเป็นเลเวลตันแล้วนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเลเวล7นะครับผมเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันทีละเลเวลเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเลเวล1นะครับผมเลเวล1ก็จะเป็นลักษณะยังเป็นแบบรูปร่างของ AK อยู่นั่นเองนะครับผมก็จะมีแบบเอฟเฟกต์เอามาเล็กน้อยนะครับผมเอฟเฟกต์ ตัวแบบออร่าสีม่วงอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีแบบเป็นเหมือนคริสตัลที่เป็นลายมังกรเนี่ยออกมาจากปืนด้วยนั่นเองนะครับผมสีปืนก็จะเป็นแบบเหมือนว่าดำล้วนเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลเวลทั้งหมดนะครับผมจะมีทั้งหมด7เลเวลนั่นเองต่อไปนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวเลเวล2กันบ้างนะครับผมเลเวล2นะครับคือเลเวล2เนี่ยมันจะเป็น skin ปืนที่แบบว่ายังไงอะคือมันจะเพิ่มนะครับผมเพิ่มในส่วนของเวลาเรายิงตายเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับผมมันจะเป็นสีแดงเลยนะครับผมแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็จะมีแบบมีไฟล้อมรอบชื่อด้วยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเพิ่ม option มาแบบว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเลเวล3นะครับผมก็จะเป็น skin ปืนที่เป็นแปลกใหม่ขึ้นนั่นเองนะครับผมเพิ่ม option ของ skin ปืนนั่นเองนะครับผมเลเวล1ก็จะเป็นปกตินะครับผมเป็น skin ปืนเฉยๆแล้วก็เลเวล2เนี่ยจะเป็นเพิ่มนะครับผมเพิ่มป้ายชื่อเวลายิงเวลาสังหารนะครับผมเนาะ อันนี้จะเป็นเลเวล4นะครับผมเลเวล4จะเป็นการแบบเวลายิงโดนกำแพงนะครับผมหรือว่าโดนศัตรูเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้เลยนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ไฟแบบนี้เลยเป็นไฟสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าโคตรเท่นะครับผมโคตรเท่กันเลยทีเดียวสำหรับเลเวล4ตัวนี้นะครับผมเนาะ เลเวล3ก็จะเป็นแบบว่าเพิ่มเป็น skin ปืนใหม่ออกมานะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับเลเวลที่5นะครับผมเลเวลที่5จะมีการเพิ่มมา2อย่างด้วยกันนะครับผมอย่างแรกก็จะเป็นเอฟเฟกต์เวลายิงนะครับผมก็จะเป็นสังเกตจากปลายกระบอกปืนเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่2นะครับผมจะเหมือนกับวิดีโอเปิดตัวเลยนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับเวลาเราสังหารได้ปุ๊บเนี่ยเวลาแบบศัตรูล้มลงไปนอนเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนว่าแบบออร่าวิญญาณเนี่ยออกมาจากร่างกายของศัตรูที่เรายิงตายด้วยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่า เป็นเอฟเฟกต์ที่มันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่มากๆเลยนะครับผมเนาะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวเลเวล5เลยนั่นเองในส่วนของอะไรยังไงอะ เงื่อนไขในการอัพเลเวลเนี่ยผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมว่าจะเป็นแบบว่าสังหารเก็บไปเรื่อยๆหรือว่าเล่นเก็บไปเรื่อยๆหรือว่าจะเป็นการเติมช่วยอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมมันน่าจะมีแค่นี้แหละนะครับผมแล้วก็สำหรับเลเวล6นะครับผมจะเป็น skin ปืนที่เพิ่มขึ้นมาแบบใหม่เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เลเวลสุดท้ายนะครับผมจะเป็นแบบว่า เลเวล6เนี่ยจะเป็น skin เฉยๆนะครับผมแล้วก็ เลเวล7นะครับผมจะเป็นแบบ skin ประมาณนี้เลยนะครับผมเอฟเฟกก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วก็จะมีการเพิ่มนะครับผมเพิ่มเป็นอีโมจิหรือว่าท่าทางด้วยนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นท่าทางแบบว่าเรียกปืนเลยนั่นเองนะครับผมโคตรโคตรเท่ท่าทางเนี่ยผมบอกเลย ถ้าใครสังเกตนะครับผมมันจะมีอัพเข้ามาแล้วนะครับผมในส่วนของตัวท่าทางตัวนี้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นท่าทางที่แบบว่าเหมือนถือมังกรอยู่นะครับผมเนาะตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นท่าทางแบบแยกนะครับผมแต่อันนี้คือเป็นท่าทางแบบมาใน เงื่อนไขที่ค่อนข้างที่จะแปลกมากๆเลย ก็คือมาในเงื่อนไขที่มีการอัพเลเวลปืนนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัว AK นะครับผม AK47 ที่มีการอัพเลเวลได้นั่นเองนะครับผมต้องมารอดูกันนะครับผมว่าจะมาในรูปแบบของกิจกรรมอะไรนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นตู้สุ่มที่ค่อนข้างที่จะเสียเพชรเยอะอยู่พอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีอีก skin หนึ่งนะครับผมจะเป็น UMP Booyah นะครับผมเป็นตัวสีชมพูเลยอยู่ข้างๆกับตัวAK เลยนั่นเองนะครับผมก็ สำหรับ AK เนี่ยมันจะพิเศษหน่อยนะครับผมมันน่าจะเป็นแบบ skin พิเศษหน่อยจะเป็นแถบแดงนะครับผมแล้วก็อาจจะมีสัญลักษณ์ของมังกรเนี่ยอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นสัญลักษณ์แบบตราแบบค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยสำหรับ UMP นะครับผมก็จะเป็นเลเวล6อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นเลเวล6หรือเลเวล7นี่แหละนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับผมเนาะด้านข้างนะครับผมจะมีแบบไม่กี่อันนะครับผมไม่แบบไม่เหมือนไม่เยอะเหมือนกับ AK นะครับผมคือ AK เนี่ยมันเยอะเพราะว่ามัน rare ตัว UMP เนี่ยไม่น่า rare สักเท่าไหร่นะครับผมแต่จะเป็นปืนที่สามารถอัพเลเวลได้เช่นเดียวกัน นะครับผมรายละเอียดแต่ละเลเวลก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเลเวล1จะเป็นปืนแบบปืนกากๆประมาณนี้เลยนะครับผมนะแบบสีแบบง่อยๆเลยนะครับผมนะ เลเวลที่2นะครับผมก็จะเป็นแบบว่าสีเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็เป็นการเปลี่ยนไปของ skin ปืนนั่นเอง นะครับผมก็เป็นการเปลี่ยนไปของ skin ปืนแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับผมไม่เยอะมากแล้วก็สำหรับเลเวล3นะครับผมก็จะเพิ่มสีเขียวขึ้นมานะครับผมก็เป็นการปรับเปลี่ยนของ skin ปืนเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็เลเวลที่4เนี่ยจะมีการเพิ่มนะครับผมเพิ่มแบบประกาศเวลายิงเป็นป้ายสีม่วงด้วย แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ออกจากปืนด้วยนั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอดูกันนะครับผมว่าทั้ง2 skin ปืนนี้เนี่ย จะมาในรูปแบบอะไรนั่นเองนะครับผมซึ่ง AK เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตู้สุ่มที่เสียเพชรเยอะค่อนข้างที่จะน่าจะสุ่มยากมากๆเลย นะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับปืนตัว AK47 นะครับผมที่สามารถอัพเลเวลได้แบบว่ามังกรฟ้าเลยท่านผู้ชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของตัว skin ปืนนะครับผมเป็น skin ปืนที่สามารถอัพเลเวลได้นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าแบบแถมกันเยอะแยะมากมายนะครับผมยิ่งเลเวลตันคือแบบคุณได้ทั้งท่าทางนะครับผมเอฟเฟกเวลายิงนะครับผมเอฟเฟกเวลาโดนศัตรูด้วยนะครับผมแล้วก็เวลาศัตรูเสียชีวิตด้วยนะครับผมแล้วก็ อะไรอีกอะปลายกระบอกปืนเวลายิงออกไปด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าแบบเอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากๆนะครับผมสำหรับปืน AK47 แล้วก็ปืน UMP ก็จะสามารถแบบว่าเปลี่ยนลายเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นประมาณนั้นเลย คาดว่าภายภาคหน้าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีแบบหลาย ๆ ปืนเข้ามาอีกก็ได้นะครับผมเนาะแล้วก็อย่างถัดไปนะครับผมที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เลยก็จะเป็นชุดเซต2เซตนะครับผมเป็นเซตที่ อยู่ในวอลเปเปอร์นะครับผมอยู่ในวอลเปเปอร์ตอนที่ถ่ายเซตพี่ตูนนั่นเองนะครับผมก็คือ2ชุดนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมและนี่จะเป็นชุดแรกนะครับผมจะเป็นแบบว่าตรีมสีดำเลยนะครับผมแล้วก็มีรูปหมูป่าเนี่ยอยู่ข้างหลังด้วยนั่นเองนะครับผมออกแนวแบบดิบเถื่อนมากๆเลยนะครับผมแล้วก็มีปีกด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับผมก็จะแยกได้ทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะครับผมแต่ว่าผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะถูกใจในส่วนของทรงผมมันมากกว่านะครับผมดูดิทรงผมแม่งโคตรเท่เลยท่านผู้ชม อยากแจ่มอ่ะผมบอกเลยว่าถ้าใส่เป็นชุดเซตแบบรวมกันเนี่ยผมว่าแม่งโคตรเท่นะครับผมนะก็เป็นลักษณะชุดประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นชุดที่เหมือนอยู่ในเหมือนกับที่อยู่ในวอลเปเปอร์เลยนะครับผมที่เป็นคอสเพลย์นั่นแหละ นะครับผมสำหรับเสื้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นชุดที่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมไม่มีเอฟเฟกต์ย้ำนะไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมแต่ว่ามันโคตรจะเท่เลยนะครับผมแล้วมันก็ ขอบท้องด้วยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูเซตถัดมากดีกว่านะครับผมก็จะเป็นชุดนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นขอบม่วงนะครับผมขอบม่วงชุดเมื่อกี้ก็น่าจะ rare กว่านะครับผมแต่ว่าชุดนี้ก็แยกได้ทั้งหมด4ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าก็ไม่มีเอฟเฟกต์เหมือนกัน นะครับผมมันเหมือนกับชุดนายพลอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าแบบ เหมือนแบบนายพลในวันพีซเลยท่านผู้ชมนะฮะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแยกได้เป็นทรงผมเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับผมแต่สำหรับเสื้อกางเกงเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยเพราะว่าแบบถ้าใส่แยกมันค่อนข้างที่จะแบบ work มากๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้ต้องมารอดูกันนะครับผมว่า2เซตนี้นะจะมาในกิจกรรมรูปแบบอะไรนั่นเองนะครับผมก็นำมาเสนอประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับผู้ชมก็จะประมาณนั้นเลยนะครับผมในส่วนของตัวชุดเซตนะครับผมที่ยังไม่ได้เข้าในเซิร์ฟไทยด้วยแล้วก็เซิร์ฟอื่นก็ยังไม่ได้เข้าด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็น ชุดที่มีการอะไรอ่ะเขาเรียกว่า มีการอยู่ใน ที่วันที่เขาเปิดตัวด้วยนะครับผมวันที่เขาเปิดตัวเวลาที่ตอนที่มีการ collab กับพี่ตูนเนี่ยเวลาที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในงานที่เขาจัดนะครับผมเป็นงานเปิดตัวชุดเซตที่มีการ collab กับพี่ตูนเนี่ยมันมี2ชุดนี้อยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็มีคนแต่งเป็นชุด2ชุดเนี้ยอยู่ในงานด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นชุดที่ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับผมมีดำกับขาวนั่นเองนะครับผมก็ ผมลืมพูดเรื่องนี้ท่านผู้ชมก็คือในตอนนี้นะครับผม ชุดที่ใช้คริสตัลในการแลกนะครับผมก็ได้มีการอัปเดตนะครับผมอัปเดตเข้ามาเป็นชุดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็ต่อไปจะเป็นชุดอะไรก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันที่หลังแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้เอามาอัปเดตก่อนนะครับผมมันก็เข้ามาแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนคลิปนี้นะครับผมเหมือนเดิมครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ AP ด้วยนะครับผมก็ตามสัญญานะครับผมวันนี้จะมาแจกเพชรนะครับผมก็คือเอาไงดีล่ะ ให้ท่านผู้ชมนะครับผมท่านใดที่จะสนใจจะรับเพชรนะครับผมก็คือ ร่วมลุ้นแล้วกันนะครับผมร่วมลุ้นในกิจกรรมแจกเพชรในครั้งนี้นั่นเองนะครับผมก็ ให้คอมเมนต์นะครับผมเกี่ยวกับว่าวันนี้เนี่ยผมเสียเพชรไป เท่าไหร่นะครับผมเสียเพชรไปเท่าไหร่นะครับผมก็นั่นแหละคอมเมนต์บอกกันมานะครับผมแล้วก็ UID กับชื่อ Facebook ด้วยแล้วกันนะครับผมเผื่อผมจะติดต่อกลับไปเผื่อมันมีปัญหาอะไรนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสวัสดีก็ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมบ๊ายบายจุกรู